โอ้ ตัว
อ้าว
สัตว์มึงปล่อยน้องมาเดี๋ยวนี้
สรุป
นี่น้องมึงเหรอ
นี่น้องกูเอง
น้องมึงใช่ไหม
น้องกูเอง
น้องมึงใช่ไหม
เออ
วันนี้มึงหวงไหม
ห่วงสิวะ
หวงน้องเหรองั้นมึงดูนี่
เฮ้ย
จู
โอ้โหไอ้หนู แป๊บแป๊บแป๊บโอ้ย ไอ้พ่อที่ผายไม่ช่วยเลยเลย
มึงรักน้องไหม
รักสิวะ
รักน้องไหม
รักสิวะ
หวงน้องไหม
หวงสิวะ
งั้นมึงดูนี่
เฮ้ย
ไอ้หนูลูกไอ้หนูไอ้สารเร็ว
ไอ้เฮียนี่ก็โง่
อยู่จริงๆลูกกูเนี่ย
รักน้องมึงไหม
เฮ้ยพอแล้ว
กูไม่พอ วันนี้กูจะขยำขยี้ให้หนำใจ
เล่นหลายๆรอบ
ใช่ไหม
ไม่เหมือนงานที่แล้วเลยเหมือนกันที่แล้วเลยหงอยหงอยตักหงอยหงอย
กูไม่เล่นก็ได้ งั้นกูเลิกอ่ะไปน้อยฉันเป็นสมศรีเอง
อ้าว
ได้ หยุดเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ยมึงรักน้องมึงไหมวะ
ไม่รัก
อ้าวที่กูไม่รักเลย
อย่านอกบทอย่านอกบท
นอกบท หนูหนู
เฮ้ย
จะได้หอมพี่ว่าไง
มึงรักน้องมึงไหมวะ
รักสิวะ
มึงห่วงน้องมึงไหมวะ
ห่วงสิวะ
งั้นมึงดูนี่
เฮ้ยเต้เต้เต้
โอ้ ตัว
อ้าว สรุปแล้ว
งานนี้ไม่เหมือนงานที่แล้วเลยครับ
สรุปแล้วหัวหน้าคณะนี้เขาเป็นผัวเมียกันเหรอ
เฮ้ย
เอาทีได้ไหม
โอ้โหพอแล้ว
อีกทีได้ไหม
มึงรักไหม
รักสิวะ
รักมาก
เฮ้ย
นี่น้องมึงใช่ไหม
เออ
งั้นมึงดูนี่
เฮ้ย
เข้ามาทำเหี้ย
นวดหน้าด้วยฝ่าเท้า
วันนี้วันอะไร
ก็ยุกูจ้างไอ้โดนจ้างไอ้ที่ฝ่ายเข้าคางเลยเนี่ย ไอ้ที่ฝ่ายเป็นคางแตกกูเนี่ย
เหมือนแก๊งเรานะมาโดนส้นตีนนะวันนี้
พี่น้อยทำอะไรเนี่ย
อ๋อ
ไอ้พ่อ
ใครวะ
จัดการ
เฮ้ย
กำนัน
หมี
กูรู้ว่ากำนันน่ะมีอีเมลเป็นเมียเก็บ
เฮ้ย
มึงรักอีเมลไหม
รักมาก
อยู่นี่
ไอ้ไอ้ไอ้ โอ้โห แหม แหมแหมแหม บุญฉันมีแต่คง
ไม่ต้องร้อง
จะร้องทำไม
มันคนละเรื่องแล้ว
เฮ้ย ไอ้แสนเฮ้ย ว่าไงเต้นกูรู้ความจริงมาอย่างหนึ่ง
ทำไม
ว่าไอ้สีฟ้าเนี่ย แม่มึงใช่ไหม กูรู้ ว่าแม่มึงมึงรักแม่มึงไหมวะรักรักแม่มึงไหมรักรักไหมรักมึงดูนี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไอ้นั่น ไอ้นั่นอะไร ไอ้นั่น
เอาอีก
อ้าวเล่มึงรับกลัวกูแล้วมึงอย่าทำอย่างนี้มึงรับกลัวกูแล้วใช่มึงยอมมึงบอกกันรักแม่ไหมมึงยอมรับความผิดไหมยอมรับมาไม่ยอมมึงยอมรับไหมไม่ยอมยอมรับไหมมึงไม่ยอม
โอ้โห
แม่ เป็นไงบ้าง
แสบอ่ะ
ไอ้นั่นแม่กูแสบแล้วแม่กู